ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้านะ วันนี้มาช้านะครับมาชมเลยดีกว่าเนาะ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าวันที่22นะครับ22นะครับส่วนข้างล่างนี้ไม่ใช่นะพวกข้างล่างนี้ไม่ใช่นะครับเอาเฉพาะส่วนนี้นะ วันที่22นะครับ กรกฎาคม2560ครับหุ้นนิเคอิเช้านะ ดูไปพร้อมๆกันเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ หุ้นนิเคอิเช้าเด่นนะครับเด่นนะ เด่น7กับ8นะครับ7กับ8นะ7กับ8นะครับ ข้างล่างไม่ต้องไปดูนะครับเพราะว่ามันเป็นอยู่หน้าเดียว7กับ8 7กับ8วินกับ1 2 3 4 5นะ7กับ8วินกับ1 2 3 4 5 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5ครับ8 1 8 2 8 3 8 4 8 5ครับ ครับเราเน้นที่7แล้วก็ดูที่7นะครับ ส่วนตัววินนะครับ7 8ขอเน้นที่1 2 3นะ1 2 3นะครับ ครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ใกล้ๆนะครับตามนี้นะครับนี่คือเช้าเด่นนะ ตามนี้เลยครับ7กับ8นะครับ เดี๋ยวขอก๊อปหน้าจอไว้ก่อน ขอแคปหน้าจอไว้ก่อน ตามนี้นะครับส่วนข้างล่างนี้ไม่ต้องมาดูนะอันนี้เป็นของเก่าหุ้นไทยตั้งแต่วันที่20กว่านะครับ เดี๋ยวขอก๊อปไว้ก่อน ดูไปพร้อมๆกันนี่แหละ โอเคเช้า22ตรงนี้นะ โอเคครับตามนี้เลยนะครับถ้าเจอตามนะครับ ทันอยู่เนาะทันอยู่เนาะ ตามนี้นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 วันนี้ ก็มีเท่านี้พบกันใหม่นี่คืออีกบ่ายนะครับสำหรับวันนี้โชคดีครับ